สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเหรียญนะครับฉลองอายุครบร้อยปีนะครับผมไก่สามเลื่อนร้อยปีนะครับก็คือเหรียญไก่ไก่จะมีหลายซีรีส์แล้วก็มีหลายผู้จัดสร้างมากเลยนะครับผมคือไก่ซีรีส์ไก่แต่ละซีรีส์เนี่ยก็ผู้สร้างก็ มีเขาเรียกมีหลายทีมสร้างมีหลายทีมจัดสร้างนะครับผมเราก็เลือกเก็บเฉพาะรุ่นที่เราชอบนะครับผมอย่างผมนะครับซีรีส์ไก่นี่ครับเป็นซีรีส์ไก่สามเลื่อนนะครับจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นรูปเหรียญนะครับทรงเสมานะครับผมก็อันนี้ผมชอบนะครับเลยเก็บเอางี้ดีกว่านะครับเก็บตามความชอบนะครับบางคนเก็บคิดว่าจะไปหวังเอากำไรมันก็ยากนะครับผมเราอาจจะเก็บไว้ในระยะยาวนะครับเก็บเหรียญที่เราชอบเก็บรุ่นที่เราชอบนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเก็บเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ เก็บไปออกเยอะแยะมากมายเก็บไปก็ไม่ได้อะไรเก็บไปก็เอาไปปล่อยก็ไม่ได้นะครับอย่าผมไม่อยากให้คิดอย่างนั้นนะครับผม เราเข้ามา เก็บเหรียญของหลวงพ่อเนี่ยก็เพื่อที่ความศรัทธาของหลวงพ่อในตัวหลวงพ่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะครับที่ทางวัดจัดสร้างหรือผู้สร้างออกออกมานะครับผมทุกเหรียญนะครับหลวงพ่อปลุกเสกนะครับผมให้เราเลือกเก็บเฉพาะเหรียญที่เราชอบแล้วกันนะครับผมเหรียญไหนที่เราไม่ชอบเราก็ไม่เก็บนะครับผมส่วนตัวก็เลือกเก็บเฉพาะเหรียญที่ตัวเองชอบเหมือนกันนะครับผมอย่างเหรียญเหรียญนี้นะครับผมฉลองอายุครบร้อยปีนะครับไก่สามนะครับเลื่อนร้อยปีนะครับผมเหรียญสวยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันนะครับผม นี่ฮะ ลงยาลายธงชาตินะครับผมเนื้อบางเนื้อผมอาจจะไม่แม่นเนื้อนะครับเพราะว่าอ่าผมก็พูดง่ายๆเราไม่ใช่เป็นคนเล่นพระนะครับเราก็แค่ศรัทธาหลวงพ่อแล้วก็เริ่มมาเก็บพระนะครับยังไม่ถึงปีนะครับผมผมก็เอาเฉพาะรุ่นที่ผมชอบนะครับผมรุ่นที่ผมชอบ นะครับงานลงยาสวยนะครับสวยทุกเหรียญนี่นะ เดี๋ยวผมแกะทุกเหรียญก่อนแล้วกันนะครับ เหรียญไม่ใหญ่นะครับผมเหรียญก็ประมาณสักสักเหรียญห้าได้นะครับประมาณเหรียญห้าเรานะ นี่ครับ งานต้องบอกว่าสวยทุกเหรียญนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวเหรียญจริงนะครับ เนี่ยครับขออนุญาตนะครับผม เนี่ยลงยาแดงดำนะครับเห็นไหมครับข้างล่างก็เนี่ยฮะหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมเลื่อนร้อยปีนะครับเนี่ยหน้าหลวงพ่อนะครับผม เหรียญทรงเสมานะครับด้านบน เป็นตัดตรงนะครับผมเป็นห่วงเชื่อมนะครับไก่สามตัวนะครับผมแล้วก็เป็นพัดยศนะครับ พวกนี้น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะ นะครับน่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ตัวเหรียญสวยงามนะครับผมเดี๋ยวดูหน้าหลวงพ่อครับ จมูกสวยนะครับเห็นไหมครับลงงานลงยาสีผมบอกผมงานลงยาสวยนะเห็นไหมฮะตัวหนังสือคมชัดนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ด้านตรงหัวเข่าของหลวงพ่อก็จะเป็นรูปไก่นะครับ สัญลักษณ์ของอ่าการทำมาหากินนะครับขยันนะครับผม ไก่นะครับก็ อย่างอย่างที่เรารู้กันนะครับไก่เนี่ยเขาตื่นในเช้านะครับผมหากินนะครับคุ้ยเขี่ยไปทั่วหากินไปทั่วขยันทำมาหากินนะครับผมขยันหากินนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของไก่นะครับผมใครมีไว้บูชาก็บ่งบอกว่าขยันนะครับผม ช่วย เขาเรียกว่าถ้าเราแขวนติดตัวไว้นะครับก็ช่วยเสริมนะครับในด้านของการค้าขายการทำงานต่างๆนะครับผมช่วยเสริมดวงเรานะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นไก่สามตัวเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นรูปพัดยศนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมมันก็จะมียันนะครับนี่เรียกโค้ด นี่ไก่นะ ใช่ไม่ใช่ไก่ไหมไอ้ตรงเลขโค้ดเนี่ยอ่าใช่ครับมีต่อโค้ดไก่ด้วยครับ ตรงนี้ตรงนี้ต่อโค้ดไก่ด้วยนะครับผม เนี่ย นี่ครับ สวยงามนะครับสวยงามทุกเหรียญเลยนะ เดี๋ยวให้ดูอีก นี้ลงลงยาฟ้าลงยาแดงนะครับผม ลงยาจีวร นะครับ เช่าบูชาไม่แพงนะครับผมผมเช่ามาก็เหรียญแค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทเองนะครับ แล้วแต่เนื้อด้วยนะแล้วแต่เนื้อด้วยนะครับผมห้าร้อยเก้าสิบบาทผมถือว่า โอเคนะครับถือว่า เราเช่ามาเพราะเราศรัทธาหลวงพ่อนะครับผม บางคนนะครับอยากจะมีพระแท้ไว้แขวนคอสักองค์หนึ่งนะครับนี่แหละครับผมถึงบอกว่า เราเช่าพระใหม่ ก็จริงแต่อย่างน้อยๆพระที่เราเช่าคือพระแท้นะครับผม ต่อโค้ดไก่นะครับด้านซ้ายมือนะครับเลขโค้ดสอง หนึ่งเก้าจัดสร้างน้อยนะครับจัดสร้างไม่เยอะสังเกตจากเลขโค้ดได้นะครับเลขโค้ดจะเป็นแค่สามหลักนะครับผม ต่อโค้ดไก่ก็แล้วแต่ฝั่งนะครับนี่อันนี้โค้ดไก่อยู่ฝั่งนี้นะครับผม ลงยาทุกเหรียญสวยทุกเหรียญนะครับ ดูฮะ ลงยาเขียวเหลืองแดงนะครับผม ลงยาคุยพื้นคุยพื้นด้านหลังด้วยนะครับดูกระหนกนะครับผมเห็นไหมครับลงยาแดงที่กระหนกนะครับผมลงยาจีวรด้วยนะครับ จมูกลอยทุกเหรียญนะครับผม ห่วงเชื่อมนะครับเวลาเลี่ยมนี่สวยมากนะครับเหรียญไม่ใหญ่มากครับเหรียญไม่ใหญ่มาก นี่โค้ดสี่สิบสามนะครับใช่ไหม อ่าสี่สิบสามครับ ดูไก่นะครับ ไก่หางพวงนะครับผมเหมือนไก่แจ้นะครับผมต่อโค้ดนะครับ ด้านหลังเป็นพัดยศนะครับของหลวงพ่อเนาะคือเลื่อนนะครับฉลองเลื่อนสมณศักดิ์นะครับก็คือเป็นเหรียญของพัดยศนะครับอันนี้ก็จะเป็นลงยาลายธงชาตินะครับผม ลงยาลงยาแดงขอบลายธงชาตินะครับ เนี่ยหน้าหลวงพ่อนะครับ โรงงานลงยานะครับสีแดงฉ่ำๆนะครับผมสวยงามมากนะครับสวยต้องบอกว่าสวยทุกเหรียญเลยนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ พัดยศคมนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราไปเลี่ยมกรอบต้องบอกว่าโอ้โหสวยงามครับดูดูเหรียญนี่ครับงานลงยานะครับฉ่ำๆนะครับแขวนคอนี่สวยคล้ายๆเหรียญหลวงพ่อรวยเลยเห็นไหมครับผู้จัดสร้างทีมเดียวกันครับ นี่ฮะ สวยๆทุกเหรียญนะครับผมผมก็มีประมาณ ห้าหก เหรียญครับก็เก็บไว้บูชานะครับชอบนะครับผมก็เก็บไว้เลี่ยมเก็บไว้แขวนนะแขวนคอได้นะครับผม นี่นะครับใครสนใจก็สามารถ ทักมาขอแบ่งได้เหมือนกันนะครับผมผมเช่ามาก็เหรียญห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับก็แบ่งได้นะครับผม